รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
สวัสดีครับ นี่คือคปภ.เพื่อชุมชนนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือชื่อย่อว่าคปภ.นะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน และไปรับฟังปัญหาของพี่น้องชุมชนนะครับและบูรณาการร่วมกันด้วยหลักประกันภัยครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านผาบ่องตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชุมชนที่มีวิถีชีวิตเกษตรนะครับซึ่งอยู่ท่ามกลางหุบเขา และมีชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีนะครับในบรรยากาศที่สวยงามและก็อากาศดีมากๆเลยครับสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้จะมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สภาพบริบทอันงดงาม ท่ามกลางความเป็นอยู่อันเรียบง่าย ในพื้นที่อันผ่องใส เลียบติดกับหุบเขาที่เราได้เห็นอยู่นี้ คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนกลุ่มชาติพันธุ์ของไทยใหญ่ และกะเหรี่ยงที่ดำรงอยู่รวมกัน บนพื้นฐานความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว และมีความสุข คปภ.เพื่อชุมชนปีที่ 3 สัปดาห์นี้เรามาอยู่กันที่บ้านผาบ่อง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ชุมชนวิถีเกษตร ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตที่มีเอกลักษณ์ และความโดดเด่นทางวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญา
ชุมชนผาบ่องเป็นชุมชนที่อยู่ในอ้อมกอดแห่งขุนเขา คือเราจะเห็นเขาล้อมรอบ เราจะเป็นหุบเขาแล้วก็มีน้ำที่ไหลผ่านเข้ามา เป็นชุมชนของชาวไทยใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ ไม่ไกลตัวเมืองนัก แต่ว่าวิถีชีวิตของเรายังดั้งเดิม คือการทำนาของชาวไทยใหญ่ที่นี่ เรายังปลูกและก็ดำเหมือนเดิม แล้วเรามีการลงแขกเหมือนเดิม การแต่งกายก็เป็นแบบไทยใหญ่ ก็เสื้อที่ผมใส่นี่คือของผู้ชาย แต่ว่าผู้หญิงก็จะนุ่งสิ้น คือใส่ไปวัดใส่ไปทำบุญต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเริ่มเลือนลางหายไป แต่ว่าตอนนี้ชุมชนก็กลับมาให้เริ่มมาใช้กันในวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันประเพณีต่างๆ วันสำคัญ
นอกจากเรื่องราวบริบทอันน่าหลงไหล และเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนที่น่าสนใจในชุมชนแล้ว ที่นี่ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนผาบ่อง แหล่งอาบน้ำแร่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และพระเจดีย์ภายในวัดผาบ่อง ที่มีลักษณะเหลืองอร่ามทองของสถาปัตยกรรมศิลปะไทยใหญ่ ผสมกับพม่า มีลักษณะลวดลายเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ มีความสวยงามทั้งตอนกลางวันและยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีร้านค้าเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในชุมชน ที่ได้นำผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาวางขาย เป็นพื้นที่ในการสร้างช่องทางการสร้างรายได้เพิ่ม ให้กับผู้คนในชุมชนครับ
อันนี้เป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่นี่ครับผมเรามาผลิตภัณฑ์ในชุมชนแล้วมาจำหน่ายที่ร้านนี้ครับ นี่ครับที่ว่าผาบ่องโมเดลครับที่ว่าเราใช้คำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนเราเอาศาสนาเข้ามาเอาโรงเรียนเข้ามา ครับ เราจะใช้บ้านวัดโรงเรียนขับเคลื่อนด้วยกันมาถึงจะสำเร็จ
คือบอคือบ้าน
ครับ
วอคือวัด
ครับ
รอคือโรงเรียน
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ทุกส่วนต้องมาร่วมกันถึงจะพัฒนา
สะพานข้าวก้าวเพื่อสุข สะพานไม้ไผ่สานที่มีความยาว 159 เมตร ที่ทอดยาวไปบนทุ่งข้าวที่โอบล้อมด้วยทิวเขา แหล่งเรียนรู้สำคัญเกี่ยวกับการทำนาข้าว วิถีท้องถิ่นของไทยใหญ่ ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ สู่แนวทางการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ตรงนี้ก็คือเป็นข้าวแปลงอินทรีย์ครับเป็นวิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่ที่นี่ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เราจะไม่พ่นยา เราจะเป็นข้าวอินทรีย์ ครับอันนี้คือฐานแรกคือคู่ถั่วลายเสือครับเป็นถั่วที่เราเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็ปลูกกันตรงนี้ตรงสะพานแล้วก็ตรงในชุมชนแล้วเรามาผลิตแล้วก็จำหน่ายตรงนี้
แล้วปลูกแถวนี้เลยครับ
ปลูกแถวนี้ครับในชุมชนแต่ในตำบลนี้ปลูกหมดอะครับ นี่คือฐานเรียนรู้เกี่ยวกับการทอผ้าปากยอครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
ก็เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็ก ในชุมชนได้มาศึกษาเรียนรู้ การทอผ้าของปากยออีกหน่อยถ้าเราไม่มามีการศึกษาเรียนรู้อีกหน่อยมันก็จะหายจากชุมชนไปแต่ว่าถ้าหากว่าเรามีการสืบทอดภูมิปัญญา
ครับ
มันก็จะคงอยู่คู่ชุมชนตลอดไปครับ
ด้วยการเป็นชุมชนแห่งภูมิปัญญาที่ดำรงอยู่ในวิถีการเกษตร กลางหุบเขา การสกัดน้ำมันจากถั่วลิสง จึงถือเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มีการสืบทอดสืบสานกันต่อมา น้ำมันจากถั่วลิสงที่ได้จึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญคู่ชุมชนมาอย่างยาวนาน
ฐานนี้ทุกๆฐานโดยรวมนี่ก็คือเป็นการผลิตน้ำมันถั่วลิสงคือว่าตอกน้ำมันถั่วลิสงเนี่ยครับเป็นไฮไลท์ที่ว่าทุกคนจะต้องมาดูการผลิตน้ำมันถั่วลิสงที่หายจากชุมชนไปประมาณ50 กว่าปีแล้วครับ
ฐานงานฉลุลายไทยใหญ่หรือปานซอย ภาษาท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่มีลักษณะเหมือนการฉลุลายลงบนแผ่นโลหะ ซึ่งในอดีตนิยมใช้เป็นของตกแต่งประดับประดาตามวัดวาอาราม ซุ้มเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน รวมถึงการนำไปใช้ในพิธีสำคัญในชุมชน
ที่นี่ก็คือศูนย์เฉลิมราชของตำบลผาบ่องครับซึ่งเราประเพณีต่างๆหรือว่าของใช้เก่าๆและวิถีชีวิตมารวมกันที่นี่เพื่อให้นักท่องเที่ยว หรือว่านักเรียนได้มาศึกษาเรียนรู้
ศูนย์เฉลิมราชตำบลผาบ่อง หรือพิพิธภัณฑ์บ้านผาบ่อง ศูนย์ที่ได้รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ ที่แสดงถึงวิถีความเป็นอยู่ของผู้คนทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่และกะเหรี่ยง เรียงรายไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอไทยใหญ่ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ และเครื่องดนตรี
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
คือใบเกิดครับ
แปลกใบเกิด
ครับใบเกิดของชาวไทยใหญ่เมื่อสมัยก่อนครับ
โอ้แต่ก่อนใช้เป็นไม้เลยครับเนี่ย
เราจะเขียน ใช่ครับ เราจะเขียนไว้ตรงนี้ครับมันจะไม่ได้เลือนหายไป
อ๋อนี่คือเป็นภาษา
ภาษาไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่เลย
ครับผม
ศูนย์เฉลิมราชตำบลผาบ่องแห่งนี้ จึงถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสำคัญ และมีเรื่องราวในอดีตมากมายของชุมชนบ้านผาบ่องครับ และทั้งหมดคือเรื่องราววิถีชีวิตและวัฒนธรรม ในพื้นที่แห่งอ้อมกอดของขุนเขาที่แวดล้อมไปด้วยสายหมอก และตลบอบอวลไปด้วยธรรมชาติอันผ่องใส กับเรื่องราววิถีของผู้คนที่เป็นไปอย่างเรียบง่ายแห่งนี้ ที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านผาบ่อง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
และนั่นก็คือวิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่ที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านผาบ่องตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ครับ ช่วงหน้าเรามาฟังกันนะครับว่าชุมชนแห่งนี้ประสบความเสี่ยงอย่างไรเรื่องใดบ้าง สักครู่เดียวครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยถนนเราจะเป็นถนนที่สูงชันแล้วก็คดเคี้ยวไปตามไหล่เขานะคะ
สิ่งที่เราเป็นผู้นำเนาะที่เป็นห่วงชาวบ้านที่สุดก็คือการขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปทำงานในตัวเมือง
ถือว่าน่าเป็นห่วงและทุกข์ใจเลยครับผม
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
การเดินทางที่คดเคี้ยวบนไหล่เขา ถือเป็นวิถีชีวิตของชุมชนบ้านผาบ่องตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าวิถีชีวิตการเดินทางของเขาจะสร้างปัญหาให้ชุมชนแห่งนี้อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ด้วยวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ส่วนใหญ่สัญจรไปมาตามเส้นทางคดเคี้ยวแนวไหล่เขา ไปดูกันว่าชุมชนบ้านผาบ่อง จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะพบกับปัญหาความเสี่ยงภัยในการใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ
สิ่งที่เราเป็นผู้นำเนาะที่เป็นห่วงชาวบ้านที่สุดก็คือการขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปทำงานในตัวเมือง ซึ่งเขาคดเคี้ยวขึ้นเขาลงห้วยทุกวันที่จะต้องเดินทาง เกิดว่าเกิดอุบัติเหตุปั๊บเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนมารักษา มันลำบากก็คือทุกคนเป็นห่วงมากครับผม
เนื่องจากว่าพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยถนนเราจะเป็นถนนที่สูงชันแล้วก็คดเคี้ยวไปตามไหล่เขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยจะทำให้เกิดความเร่งรีบแล้วก็ขาดความระมัดระวังจึงทำให้เกิด มีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้นนะคะก็เป็นความกังวลที่ ห่วงมากๆเลยนะคะในเรื่องของการที่ว่าลูกหลานไปเรียนหนังสือแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะเป็นความกังวลของชาวบ้านเลยค่ะ
เครียดครับผมเป็นห่วงเป็นใยด้วยครับผมเป็นห่วงยิ่งมีลูกมีหลานเนี่ยครับที่จะต้อง ไปนู่นไปนี่นะครับใช้มอเตอร์ไซค์ครับผม เวลาเด็กเอามอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปทีก็ นอนกันไม่หลับนะครับคือถ้ามันยังไม่เข้าบ้านมาครับผมยังไม่เข้าบ้านมายังไม่ถึงที่ก็ลำบากครับผม แล้วก็เห็นลูกหลานบางคนที่ไปประสบอุบัติเหตุเนี่ย แล้วพ่อแม่โอ้ไม่มี เงินเนี่ยแล้วต้องไปวิ่งหาเงินกู้นอกระบบบ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับผมถือว่าน่าเป็นห่วงและทุกข์ใจเลยครับผม
พี่อยู่ไหมครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตมาเยี่ยมนะครับผมจากคปภ.ครับ ไปยังไงอุบัติเหตุคือขี่รถมอเตอร์ไซค์เหรอฮะ
ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็
โอ้นานเนี่ยครับเนี่ย
วันที่19เดือนกันยาค่ะ
อ๋อกันยาโอ้
ค่ะ คือน้องเขาก็กลับจากทำงานในเมืองเนาะ
ครับ
กลับมาแล้วมาแฉลบข้างทางอะเนาะ
เหนื่อยห้องเหนื่อยเนาะ
เขาเหนื่อยอะค่ะถนนก็คดเคี้ยวอะเนาะจ้ะขึ้นเขาขึ้นเนินนะคะก็เลยเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขึ้นเขาต้องขึ้นเนินขึ้นอะไร แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับค่อยชั่วไหม
เขาไม่ชั่วครับ
ต้องผ่าตัดต้องอะไรไหมหรือว่า
ครับได้ผ่าตัด
เอาผ่าตัดเลย
ครับ
ผ่าตัดค่ะ
โอ้ แล้วที่นี่ก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์เยอะนะ ใช้เยอะไหมที่นี่ที่แม่ฮ่องสอน
ก็เยอะค่ะเยอะเยอะ
นี่ถ้าเพราะฉะนั้น ถ้าใช้รถมอเตอร์ไซค์ยิ่งจะต้องทำพรบ บางครั้งคนอาจจะเห็นว่าไกลตัวพอหมดอายุ ไม่ได้ต่อประกัน ก็เกิดอุบัติเหตุควักกระเป๋าจ่ายเอง พอมีประกัน ค่าใช้จ่ายต่างๆประกันจ่ายให้เนื่องถ้าเกิดเราไม่มีประกันเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเยอะกว่านี้แต่ว่าที่สำคัญที่สุด แม้ว่าหน่วยงานกำกับดูแลเราส่งเสริมให้คนทำประกันแต่สิ่งที่จะดีที่สุด ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ทางสำนักงานคปภ.กับทาง ภาคอุตสาหกรรมประกันภัยก็ส่งเสริม ให้ประชาชนเนี่ย ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
และนั่นก็คือเรื่องราวความเดือดร้อนและความเสี่ยงในการดำเนินชีวิตของชุมชนที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านผาบ่องแห่งนี้ครับ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับกับกิจกรรมเสวนาให้ความรู้ทางด้านประกันภัยในหัวข้อ ประกันภัยน่ารู้สู่ชุมชนกับชุมชนที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านผาบ่องครับ
ภารกิจที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าถึงระบบประกันภัย และมีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เหมาะสมสำหรับพี่น้องในชุมชน แล้วก็ได้ประโยชน์จากระบบประกันภัยมากที่สุด
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หลังจากเราได้สัมผัสวิถีชุมชนของชุมชนบ้านผาบ่อง ได้รับฟังความเสี่ยงแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนแห่งนี้แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาบูรณาการร่วมกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับชุมชน ด้วยการเสวนาในหัวข้อประกันภัยน่ารู้สู่ชุมชนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการคปภ.นะครับท่านดร.สุทธิพลทวีชัยการนะครับขึ้นกล่าวเปิดงานคปภ.เพื่อชุมชนบ้านผาบ่องในวันนี้ครับ
ภารกิจที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าถึงระบบประกันภัย และมีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เหมาะสมสำหรับพี่น้องในชุมชนนะครับ ขณะเดียวกันเราแนะนำว่าในบางเรื่องกฎหมายบังคับครับ ว่าจำเป็นจะต้องมีการทำประกันภัย เช่น ถ้าเรามีรถยนต์ ถ้าเรามีรถจักรยานยนต์ เราต้องทำประกันที่เรียกว่าประกันพรบถูกไหมครับ ที่นี่ มีความเสี่ยงไหมครับ ชีวิตเราขณะนี้ มีความเสี่ยงแล้วก็มีความเสี่ยงมากขึ้น ความเสี่ยงง่ายๆเลยเราบอกว่าจะไม่ได้ไปลบราค่าฟัน ขี่จักรยานยนต์ออกไป แล้วถนนที่นี่ก็ไม่ได้ดีทุกที่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าเรามีประกัน เกิดความเสียหายขึ้นมาเราจ่ายเป็นเบี้ยประกัน บริษัทประกันภัยเขาก็จะ ชดใช้ ในส่วนที่ในตัวตามเงื่อนไข ของกรมธรรม์ประกันภัยของเรา สำนักงานคปภ.จึงมีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะทำประกัน นะครับ เข้าใจถึงประกันภัย แล้วทำประกันภัยแล้วก็ได้ประโยชน์จากระบบประกันภัยมากที่สุด เพราะระบบประกันภัยนั้นเป็นระบบในการบริหารความเสี่ยงเมื่อเกิดภัย
สิ่งสำคัญลูกหลานในชุมชนของท่าน
อืม
อายุ10 กว่าขวบ ร้องกระจองงองแงอยากให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ขี่
ครับ
ออกไปเที่ยวไปเล่นไปน้ำตกบ้างเนาะไปนู่นไปนี่นั่นแหละความอันตรายถ้าเกิดไม่ใส่หมวกกันน็อก
อืม ครับ
โตขึ้นมาหน่อยกินเหล้ายาดองกินอะไรไปอันตรายเข้าไปอีก
อืม
แต่มีพรบ บางส่วนก็ช่วยเยียวยาได้ก็
ครับ
ส่วนของวินาศภัยมีเยอะมากนะนอกจากรถยนต์มีภาคบังคับภาคสมัครใจถ้าท่านทำภาคบังคับแล้วท่านคิดว่ามันความคุ้มครองถ้าเสียชีวิต300,000เนี่ยไม่เพียงพอถ้าเกิดไปชนเขาเนี่ย บางกรณีนะท่านนะผู้ที่เขาเรียกร้องค่าเสียหายจากท่านนอกจากชีวิตแล้วเนี่ยทรัพย์สินที่เขาเสียหายท่านต้องรับผิดชอบด้วย
อืม
อาจจะเกิน300,000
ครับ
เขาก็จะทำประกันภาคสมัครใจประกันภาคสมัครใจก็มีชั้น1ชั้น2ชั้น3อะไรแล้วแต่เบี้ยประกัน เขาก็จะดูแลแทนท่านก็คือบริษัทประกันภัยที่รับซื้อนะครับเขาก็จะจ่ายความคุ้มครองนั่นนะให้กับผู้ที่เสียหายที่ท่านไปทำละเมิดหรือไปทำให้เขาเกิดความเสียหายขึ้นเพราะฉะนั้นประกันเนี่ย รถอย่างเดียวนี่ก็คือภาคบังคับแล้วก็มีสมัครใจถ้าเรามีทรัพย์สินพอนะท่านนะแล้วก็บริหารความเสี่ยง
ครับ
ก็อยากให้คนไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยได้มีการประกันภัยอุบัติเหตุขึ้นมา
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจึงจัดทำแบบประกันภัยที่เราเรียกว่าประกันภัยรายย่อยเนี่ยนะคะบอกก่อนว่าปีละประมาณ100 บาทท่านจะคุ้มครองในวงเงินถึง 100,000 บาทกรณีเสียชีวิตและในเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คุ้มค่ามากๆเลย
โอ้ อืม
เราก็จะทำความคุ้มครองสำหรับระยะสั้นๆเมื่อกี้เราบอกว่าต่อปีถูกไหมคะอันนี้ระยะสั้นๆท่านก็เดินทางในช่วงที่
อืม ครับ
ค่อนข้างที่มีความเสี่ยงมากเรายังจัดแบบประกันภัยที่คุ้มครองให้ท่านในลักษณะเดียวกันแต่เบี้ยประกันภัยเพียง7 บาท
7 บาท
ความคุ้มครอง 100,000เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คุ้มครอง100,000 บาทอืม
ทีนี้ว่าสำหรับท่านผู้ประกอบการเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวถูกไหมคะทัศนียภาพสวยงามท่านผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของธุรกิจนำเที่ยวนะคะก็จะต้องจัดทำประกันภัยตามภาคบังคับจะให้ความคุ้มครองกับ
ครับ ผู้ใช้บริการนักท่องเที่ยวต่างๆโอ
ผู้ใช้บริการในวงเงินถึง1 ล้านบาทในความคุ้มคร้องการเสียชีวิตอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะค่ารักษาพยาบาล
ครับ ครับ
500,000 บาท
โอ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องทำ
้
เรื่องของข้าวแม่ฮ่องสอนเนี่ยอย่างที่ผู้ว่ารายงานนะครับมีพื้นที่ประกันภัยเนี่ยนำอยู่นะ เราปลูกข้าว 165,000 ไร่
โอ้เยอะเหมือนนะเยอะอยู่
โหเยอะ
ต่อปี
เยอะมาก
เยอะเยอะแต่มีประกันเพียง
เยอะอยู่
58,000 ไร่
ครับ
เข้าถึงเพียง 34% เองทั่วประเทศปีนี้นะครับ 100% นะครับทั่วประเทศข้าวเสียหาย 5.4 ล้านไร่ มีประกันเพียง
ครับ
3 ล้านไร่เอง
โอ้
อีก 2 ล้านกว่าไร่ไม่มีประกัน
เสียหายไปเปล่า
เปล่าๆเลยนะครับ คุ้มครองเนี่ยก็คือว่าผู้ว่าประกาศภัยพิบัติปั๊บ รัฐเยียวยาอันแรก 1,113 บาทต่อไร่
ๆครับ
ซื้อประกันภัยได้ 1,260 บาทต่อไร่
อ๋อ
ซื้อประกันขั้นที่2อีก 240 บาทได้รวมแล้ว 1,500 บาทต่อไร่
โอ้
ก็เบี้ยประกันปีละ 85 บาท
และทั้งหมดคือเรื่องราวการลงพื้นที่เพื่อสัมผัสวิถีและซึมซับกับความเป็นไปของผู้คนในชุมชน สู่หนทางในการบูรณาการการแก้ไขด้วยหลักประกันภัยไปสู่ความยั่งยืน ในคปภ.เพื่อชุมชนปีที่ 3 ชุมชนบ้านผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้นั่นเองครับ
และนั่นก็คือเรื่องราวการบูรณาการร่วมกันด้วยหลักประกันภัยของชุมชนที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านผาบ่องตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ชุมชนในการบูรณาการร่วมกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับชุมชนด้วยหลักของประกันภัยในคปภ.เพื่อชุมชนปีที่ 3 สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือชื่อย่อว่าคปภ.นะครับ สำหรับวันนี้ผมปีเตอร์ ลุยส์แมลชีลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
Amarin Tiwi.